สวัสดีครับ ผมอุทัย ศรีเทพ ประธานชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย วันนี้ก็ได้มีข้อสรุปในประเด็นที่เราอยากให้กระทรวงศึกษาแก้ไขให้การดำเนินงานของสมาชิกสหกรณ์และครูทั้งประเทศ ได้มีสวัสดิการ ได้มีสินเชื่อ ได้มีการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข นี่คือความปรารถนาของกระทรวงศึกษาและความปรารถนาของครูทั้งประเทศ และความปรารถนาของสถาบันการเงินที่เป็นศูนย์กลางของครู ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้งประเทศ ประเด็นที่หนึ่งที่อยากให้กระทรวงศึกษาได้แก้ไขอย่างเร่งด่วน ก็คือประเด็นที่ว่า ครู มีเงินเดือนจะต้องมีเงินเหลือเพื่อการดำรงชีพ 30% ครูทั้งประเทศพอใจครับ ชอบใจในเรื่องประเด็นนี้ เพราะว่ามีเงินเดือนคงเหลือ 30% แต่มีครูส่วนหนึ่งที่เขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน มากกว่าที่เป็นอยู่ในโอกาสที่เขาวิกฤตไม่สามารถที่จะไปหาเงินจากแหล่งเงินที่ไหนนอกจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครู จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีเงินเดือนเหลือเพื่อการดำรงชีพน้อยกว่า 30% ใน บางครั้งบางคราวในช่วงเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นเองครับ ก็คือว่าครูบำนาญครับ อยากให้ครูบำนาญให้ยืดหยุ่นให้กับครูข้าราชการครูบำนาญซึ่งเขาได้รับเงินบำนาญและเงินเดือนไม่ขึ้น เงินเดือนไม่เพิ่ม เมื่อเงินเดือนไม่เพิ่มมีความจำเป็นวิกฤตของชีวิตก็ไม่มีโอกาสได้ใช้เงิน อยากให้กระทรวงศึกษาสั่งการเพิ่มเติมไปว่าข้าราชการครูบำนาญที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน หรือครู ประจำการที่มีความจำเป็นแต่ต้องใช้เงิน ก็สามารถยืดหยุ่นให้โอกาสเป็นกรณีพิเศษ เรื่องเงินเดือนคงเหลือ 30% เพื่อการดำรงชีพนั้นปรับเพื่อความเหมาะสมสำหรับคนที่มีความจำเป็นที่ชีวิตต้องวิกฤตนะครับ ประเด็นที่2เรื่อง บำเหน็จตกทอดครับ เงินบำเหน็จตกทอดก็เกิดขึ้นเป็น เงินที่ข้าราชการบำนาญเมื่อเสียชีวิตแล้วก็จะได้รับเงินบำเหน็จตกทอด และมีสถาบันการเงินที่ปล่อยสินเชื่อบำเหน็จตกทอดบำเหน็จตกทอดนี้กรมบัญชีกลางเป็นผู้จ่าย โดยใช้เงินบำเหน็จตกทอดไปเป็นเงินหลักประกันเป็นเงื่อนไขในการให้กู้ เงิน จากสถาบัน อยากจะว่าถ้าเมื่อสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก็ใช้บำเหน็จตกทอดโดย กู้เงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้งประเทศได้ครับอันนี้เป็นเงื่อนไขที่อยากจะให้กระทรวงศึกษาประสานกับกรมบัญชีกลาง เพื่อใช้เป็นเงื่อนไขในการให้กู้ได้นะครับประเด็นที่ 3 คือเรื่องของการให้การฝึกอบรมกับครูประจำการกับข้าราชการครูบำนาญเพื่อฝึกอบรมให้มีมาตรฐานในการใช้เงินการดำรงชีพก็คือการมีวินัยทางการเงินและประเด็นสุดท้ายก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะถือว่าครูนั้นได้รับเกียรติและมีศักดิ์ศรีของการได้รับการยอมรับนับถือจากบุคคลทั่วไปว่าเป็นปูชนียบุคคล งั้นก็เงิน100,000 ล้าน ที่กระทรวงศึกษาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ออกประชาสัมพันธ์ว่า100,000 ล้านดอกเบี้ย 0% ไปยังครูที่มีปัญหาก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูวิธีการก็ อยากจะว่าหนึ่งที่กระทรวงศึกษาได้ประกาศโดยรัฐมนตรีว่าจะผ่านเงินไปยัง สหกรณ์กลางโดยการจัดตั้งสหกรณ์กลางดอกเบี้ย 0% และก็กระทรวงศึกษาก็ได้ประกาศว่าเป็นโอกาสที่สมาชิกสหกรณ์ครูต้องลาออกจากสหกรณ์ครูงั้นก็สหกรณ์ออมทรัพย์ครู บุคคลที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูครูที่เป็นอยู่นะครับ เขาเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมาร่วม 50-60 ปี 40 ปีบางคนมีภาวะวิกฤตจะต้องแก้ไขปัญหาก็จะต้องลาออกการลาออกของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูซึ่งเขาเป็นมา 3-40 ปีหลายปีเนี่ยนะครับการเป็นสมาชิกขึ้นอยู่กับจำนวนปีครับ ที่ได้รับสวัสดิการใครที่เป็นสมาชิกนานๆอย่างผมสมมุติกรณีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรังใครที่เป็นสมาชิกนาน ก็จะได้สวัสดิการมากขึ้นตามจำนวนระยะเวลาที่สมาชิกคนนั้นเป็นอย่างคู่3.8 ล้าน กู้เงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตรัง3.8 ล้านครับ เสียชีวิตหนี้หายหมดก็ใช้สวัสดิการที่มีอยู่ข้างในที่เราสะสมกันมาจำนวนปีเนี่ยสำคัญมากใครที่ลาออกจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจะต้องลาออกทิ้งสวัสดิการ อันนี้ก็คือเป็นทุกๆกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็คือว่าสวัสดิการที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสร้างสมกันมาให้กับสมาชิกก็จำเป็นต้องลาออกเพื่อไปยังสหกรณ์กลางอยากครับว่าถ้าสมาชิกไม่ลาออกจากสหกรณ์เดิม แต่ได้รับสิทธิ์ 0% เนี่ยนะ มีโอกาสนะครับ โดยที่ให้กระทรวงศึกษากำหนดคุณสมบัติ สมาชิกที่ต้องการแก้ปัญหาหนี้สินเหล่านี้นะครับผ่านไปยังสหกรณ์ออมทรัพย์ครู อยู่ในเกณฑ์ที่กระทรวงศึกษากำหนดคุณสมบัติไว้โดยใช้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้งประเทศเป็นฐานหรือจะเป็นสหกรณ์กลางก็ไม่ได้ว่าก็เพราะว่าเป็นเจตนาดี หรือจะผ่านเงินไปยังชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยพวกผมในนามของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้งประเทศเป็นที่ยอมรับกันว่าศูนย์กลางของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้งประเทศก็คือชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยผ่านเงินไปโดยให้มีคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเขาประชุมกันเอง และก็ การกำหนดเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาที่จะกำหนดเกณฑ์ต่างๆให้ อันนี้ก็คือผมคิดว่างานนี้จะสำเร็จและก็เป็นเจตนาดีของกระทรวงศึกษาที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเพื่อภาพลักษณ์ของเพื่อนครูทั้งประเทศขอบคุณครับ